สวัสดีครับผมสมคิดโตโยต้านะครับผม วันนี้ก็จะพามาชมนะครับเครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner นะครับรุ่น Leader นะครับ สองจุดสี่ วี เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ของ Fortuner คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันนะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับแบบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ วี เอ็น Turbo และ Intercooler นะครับผม นะครับ หน้าตาของเครื่องยนต์ของ Fortuner คันนี้นะครับผม นะครับ หัวฉีดนะครับ เป็นหัวฉีด Direct Injection นะครับแบบ Common Rail นะครับผม นะครับ นะครับ หัวฉีดเก้ารูนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ครับเครื่องยนต์ของ Toyota นะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ สองจุดแปด นะครับผม ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Fortuner นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลนะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งเล็กนะครับ ตั้งแต่ยาริสนะครับ จนถึงแคมรี่นะครับก็จะเป็นแบบเบนซินนะครับ อ่าแล้วก็ก็จะแยกนะครับเป็นแบบ ไฮบริดนะครับ ไฮบริดก็จะเป็นสองระบบนะครับ อ่า ไฮบริดก็จะเป็น เบนซินแล้วก็ไฟฟ้านะครับสำหรับระบบไฮบริด นะครับ เครื่องยนต์ของ รถโตโยต้านะครับ นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะเป็นกระบะนะครับ แล้วก็เป็น Fortuner นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ New GD นะครับ Super Power นะครับผม เครื่องยนต์ของ Toyota Fortuner นะครับผม ระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ วี เอ็น Turbo นะครับส่งกำลังแรงม้าต่อเนื่อง ทุกช่วงความเร็วนะครับเป็น นะครับเครื่องยนต์แบบใหม่นะครับของ Toyota นะครับ ใครที่ชอบเครื่องยนต์ สองพัน ขึ้นนะครับ ก็ แนะนำให้เป็น Toyota นะครับผมนะ ประหยัดน้ำมันนะครับ ครับเครื่องยนต์ของโตโยต้าครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ แต่ก่อนนะครับเครื่องยนต์ของโตโยต้านะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า หรือว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ทีนี้โตโยต้าก็ทำทดลงมานะครับจาก สองพันห้าร้อย เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ จาก สามพัน ก็จะทดลงมาเป็น สองพันแปดร้อย นะครับ สำหรับข้อมูลของเครื่องยนต์รถโตโยต้านะครับ ครับสมคิดนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะครับ ผมสมคิดโตโยต้านะครับก็จะมาให้ข้อมูล นะครับสำหรับลูกค้า ทุกท่านนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้เพียงที่นี้นะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมนะครับคอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับ ครับสมคิดโตโยต้านะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ